ก็ปกป้องแล้วแม่ยานพี่โจพี่ทนาย พี่ๆน้องๆทุกคนก็ปกป้องแม่สาแล้วแต่ว่ามันไม่พอ พี่กรณ์สวัสดีค่ะ ไม่เคยคิดว่าคนที่กินข้าวกินอาหารมาด้วยกันจะเลวได้ขนาดนี้นะพี่ JSJK สวัสดีค่ะ JSJK ไม่เคยคิดว่าจะเลวได้ขนาดนี้เลวจริงๆอะ เลวจนไม้ยมกไม่พอพี่ไม่รู้จะว่ายังไงดีพี่กิติวาไม่สาไม่รู้จะว่ายังไงดีไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบมาเทียบดี เลวแต่ละเลวจนแบบไม้ยมกมันไม่พอเลย ค่ะพี่มนต์รวีพร แต่แม่สาคิดว่านะการไปอยู่ตรงไหนมันก็หนีใจตัวเองไม่พ้นนะมันหนีโทรศัพท์หนีมือถือในมือตัวเองไม่พ้นนะ สู้ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆอยู่ตรงไหนปัญหามันก็ตามไปได้หมดเพราะปัญหามันอยู่ในใจเรามันอยู่ที่เรา ไม่อยากจะตอบโต้ด้วยการที่เอาความเลวของเขามาพูดถึงเหมือนที่เขาพูดถึงเรานะ คนเราเชื่อไหมว่ามันก็มีทุกคนน่ะมีทั้งดีแล้วก็ชั่วเหมือนกันทุกคนเลยมนุษย์ทุกคนเกิดมาจนอายุถึง40 ปีนะย่อมผ่านทั้งความผิดความพลาดความดีความชั่วมาหมดแล้ว ถึงแม้ว่าบางคนอายุ40จะต้องมาเจอจะต้องมาทำให้คนได้เห็นว่าเรามีความเลวเรามีความชั่วเราทำความชั่วตอนอายุ40แต่เชื่อไหมว่าก่อนที่เขาจะผ่านมาได้จนถึงอายุตอนนี้อายุ40 ปี50 ปีอ่ะเขาก็ต้องได้ทำความดีมาบ้างแล้วเหมือนกัน แม่สาเชื่อว่าทุกคนก็เป็นแบบนี้นะคนที่ตอนนี้อาจจะแบบว่า ทำให้โลกรู้ว่าตัวเองเป็นคนชั่วตอนอายุ40แต่เชื่อเถอะว่าตอนที่เขาเกิดมาจนถึงอายุเท่านี้เขาก็ได้ทำความดีมาบ้างแล้วเหมือนกันเพราะว่าทุกคนเหมือนกันถึงแม้ว่าบางคนอายุเท่านี้อายุ40 50หรือว่า30ตอนนี้มีแต่ความดีงามมีแต่คน สรรเสริญเยินยอมีแต่คนเชิดชูมีเกียรตินะแต่เชื่อไหมว่าก่อนที่เขาจะมาถึงตรงนี้ได้เขาก็ต้องผ่านอะไรที่ทั้งดีและไม่ดีมาแล้วเหมือนกันไม่มีใครที่ดีมา 100% จนมาถึงตอนนี้ไม่มีใครที่เลวมา 100% จนมาถึงตรงนี้ทุกๆคนเป็นเหมือนกันนะ ถ้ารู้ตัวแล้วก็แค่ไม่ทำความชั่วเพิ่มนะ ก็น่าจะดีกับชีวิตนะพี่นิสาสวัสดีค่ะ แม่สาว่าแม่สาไม่ยุ่งกับใครแต่ก็ยังมีคนมายุ่งกับเราก็ไม่รู้จะทำไงถือซะว่าเป็นวิบากกรรมนะพี่คำปุ่นสวัสดีค่ะ พี่นุจรีสวัสดีค่ะถือซะว่ามันเป็นวิบากกรรมมันเป็นกรรม แม่สาเคยหยุดหลายอย่างหยุดหลายครั้งหยุดหลายอย่างหยุดกับช่องเยอรมันหยุดกับช่อง ออนไลน์หยุดกับช่องหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนมีคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะอคติกับเรานะ แอนตี้เราอคติกับเราหยุดการสื่อสารการสนทนาการตอบโต้ทุกอย่างกับช่องที่เขาไม่ชอบเรานะแม่สาเคยหยุดมาแล้วแต่พวกเขาก็ยังไม่หยุด5 ปีนะช่องพวกเขาไม่เคยหยุดที่จะแตะแม่สาเลย การหยุด ไม่ได้ช่วยให้เขาหยุดตามหรอกค่ะแต่ทำให้เรามีความสุขขึ้นเพราะว่าเราไม่ต้องไปนั่งฟังว่าเขาจะพูดอะไรถึงเราเขาจะว่าอะไรให้เราเสียหายเสียใจไหม มันทำได้แค่นี้จริงๆถ้าจะหยุดเขาหยุดไม่ได้หรอกค่ะแต่เราหยุดตัวเองได้นะหยุดที่จะพูดถึงช่องผักหยุดที่จะพูดถึง ช่องเมื่อก่อนมันจะมีช่อง Family หลายช่องเลยนะหยุดที่จะพูดถึง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเรามีความสุขขึ้นเรามีเวลาให้ตัวเองนะเราเอาเวลาไปดูสื่อบันเทิงไปดูอะไรที่มันมีความสุขขึ้น หนึ่งไลฟ์เราเปิดเพลงโดยที่ไม่ต้องพูดถึงคนพวกนั้น เราคุยกันเราได้ฟังเพลงแทนที่เมื่อก่อนหนึ่งไลฟ์ก็คือเราไปตอบโต้ทุกอย่างที่เขาว่าเราใช่ไหมอันนี้มันไม่จริงอันนี้มันไม่ใช่เราก็ตอบไปโต้ไปเพื่อที่จะระบายความโกรธในใจเราไปด้วยส่วนหนึ่ง แล้วเพื่อที่จะใช้เหตุใช้ผลตอบโต้เขาไปด้วยส่วนหนึ่ง พอเราหยุดนะ ไม่ว่าเรื่องจริงมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นแบบไหนพอเราหยุดที่จะสื่อสารพวกเขาไม่เคยหยุดเลยค่ะ พวกเขาไม่เคยหยุดเลย เพราะฉะนั้นหยุดที่เราเราจะได้ฟังเพลงเราจะได้ไปดูคลิปคนหาเห็ดเราจะได้ไปดูคลิปตลก เราจะได้มาเปิดเพลงเราจะได้มาคุยกันแม่สาหยุดพวกนั้นหยุดไปเยอะมาก หยุดไปหลายช่องหยุดไปเยอะมากเลยแต่พวกเขาไม่เคยหยุดความสุขที่เราได้ก็คือนี่แหละค่ะที่เราได้มาเปิดเพลงเราได้มาคุยกันแม่สามีพี่น้องอยู่ในมือถือนะถ้าแม่สาไม่หยุดก็คงไม่มีพี่น้องในมือถือ เมื่อก่อนมี FC เยอะมากนะขายของก็ขายได้เยอะค่ะแต่ว่าไม่มีคนสนิทไม่มีคนที่แม่สาไว้ใจไม่เหมือนตอนนี้ ต่างกันมากๆก็คือตรงนี้แหละค่ะ พอเราหยุดแล้วเรามีเวลาให้คนที่เรารักให้คนที่เขารักเราได้มาคุยกัน ก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ตรงนี้แหละ มีทั้งแมลงวันที่น่าเกลียดมันต้องมีทั้งยุงแล้วมันต้องมีผีเสื้อที่สวยงามมันจะมีนกมันจะมีอะไรที่แบบสวยงามจะมีดอกไม้มีอะไรที่มันเป็นระบบนิเวศนะ มันจะต้องมีทุกอย่างใช่ไหมพูดถูกไหมพี่โอเล่ เฮ้ย น้องไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแต่ทำใจพี่โอเล่หายใจลึกๆหายใจยาวๆพี่ยูโดสวัสดีค่ะหายใจลึกๆเข้าไว้เจ๊เอ้ยหายใจลึกๆหายใจลึกๆนะ ถึงคราวที่มันดับมันก็จะดับไปเองเลย ไม่มีที่ไหนเป็น safe zone ให้เราเท่าใจเราเองนะใครปลอบใจก็ไม่เท่าเราปลอบใจตัวเองได้จริงไหมพี่โอเล่จริงไหมพี่จิติมา ไม่ว่าจะเป็นใครที่มาปลอบใจเราถ้าเรายังทำใจตัวเองไม่ได้นะยังปลอบใจตัวเองไม่ได้มันก็ยังไม่ใช่ safe zone อยู่ดีคนอื่นยังไม่เท่าใจตัวเราเองที่เราทำใจได้นะ พี่เต น้องไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่แบบเหมือนกับว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือมันงึดมันเหลือใจนะ ไม่รู้ว่าเป็นภาษากลางต้องพูดภาษากลางว่าอะไรครับพี่โอเล่พี่อนิสาสวัสดีค่ะ ไม่คิดว่าจะมีมนุษย์ที่เกิดมาเป็นแบบนี้ได้นะ มันก็ไม่น่าจะใช่มนุษย์หรอกมันแค่พูดได้หรือเปล่า อย่าแตะต้องมันอย่าทำอะไรมันปล่อยมันไว้เหมือนแมลงวัน ไม่อยากทำมันนะพี่โอเล่นะ น้องมีความเมตตาอยู่มากเลยนะในใจอะในใจแม่สายังมีความเมตตาอยู่มากมากๆเลยค่ะแต่ว่า เขาก็ไม่น่าจะคู่ควรที่จะได้รับมันนะจริงๆแล้วไม่อยากทำการที่เราจะไปฟ้องร้องใครเราก็ต้องเตรียมทั้งสติเตรียมทั้งสตังค์เตรียมทั้งเวลาเสียสละความสุขส่วนตัวต้องเอาเวลาส่วนนี้ เอาไปจัดการปัญหาตรงนี้ให้ดีที่สุดนะ ก็คือถ้าจะทำ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดตั้งใจแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จ น้องนี่เป็นคนแบบนี้ค่ะถ้าตั้งใจแล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จ จริงๆแล้วยังมีเมตตาอยู่มาก กำลังสนับสนุน จากคนที่อยู่เบื้องหลังมีมากพอนะคะที่จะสนับสนุนให้แม่สาจัดการเรื่องนี้ตามกฎหมาย นะคะ มีมากเลยแหละขึ้นอยู่กับว่าแม่สาจะทำไหม แต่ดูแล้วก็นะถ้าไม่ถูกขังก็คงไม่สลด แต่บางคนดื้อคุกก็มีนะคะ บางคนดื้อคุกก็มีพอไปแล้วครั้งหนึ่งออกมาใหม่ก็จะบอกว่าที่คุกก็มีข้าวกิน ท้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ดื้อคุกก็มีคุกก็มีข้าวกินมันก็จะเป็นแบบนี้ไป ค่ะพี่สมชันผิดที่แม่สายังมีเมตตามันอยู่ นะ นะพี่เตพ่อแม่เลี้ยงได้แต่ตัวนะ ป้อนข้าวป้อนน้ำโตขึ้นมาแล้วเขาให้เราไปเรียนไปศึกษาต่อให้เรียนชั้นเดียวกันคุณครูคนเดียวกันสอนน่ะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเหมือนกับว่าสมองของเรามันรับข้อมูลได้ไม่เท่ากันนะมันรับการศึกษามันรับ ข้อมูลที่คุณครูป้อนเข้ามาได้ไม่เท่ากัน มันก็เลยเป็นแบบนี้ต่อให้เรียนชั้นเดียวกันคุณครูคนเดียวกันพ่อแม่คนเดียวกันที่อบรมสั่งสอน แต่ว่า สมองอะมันรับได้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็น่าจะเลี้ยงเราได้แค่ตัวนั่นแหละค่ะที่เหลือก็ อยู่กันแบบคนทั่วไปแล้วกัน <laughs> ใช่ไหมคะ ประพันธ์แม่สาไม่อะไรกับเขาค่ะแต่เขาอะไรกับแม่สานะ แม่สาไม่อะไรกับเขาหรอก ก็อยากจะถามเหมือนกันนะว่ามึงจะเอายังไงกับกูวะ <laughs> ยายหนอมสวัสดีค่ะพี่ชุติออนสวัสดีค่ะก็อยากจะถามต่อหน้าเหมือนกันนะ มึงจะเอายังไงกับกูวะ ให้มันจบๆ <laughs> นะ กรรมการไม่ต้องเว้ย <laughs> เลี้ยงได้แต่ตัว มันเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่พูดนะ พี่โสพีพี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ คือมันบอกไม่ถูกอะท็อปนะบอกไม่ถูกเลยว่าทำไมต้องมีคนแบบนี้ก็น่าจะเหมือนหมานะมันก็จะมีหมาพันธุ์มีหมาจรมีหมาขี้เรื้อนมีหมาที่มีเจ้าของแล้วก็มีหมาไม่มีเจ้าของหมาจรจัดที่หากินเองได้หมาจรจัดที่หากินเองไม่ได้มีหมาดุมีหมาใจดีมันก็น่าจะเหมือนคนน่าจะเหมือนหมานี่แหละ <laughs> นะ มันสิ่งมีชีวิตไม่รู้จะอธิบายยังไงดีพี่พัฒน์สวัสดีค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในใจมันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะใช่ค่ะพี่จารุวรรณไอ้ดิ้ง เป็นโคบาลละ